สวัสดีค่ะลี่แต่ไม่รับจะพาไปไหว้พระพิฆเนศที่ห้วยขวางกันนะคะ ว่ากันว่าที่นี่สามารถประทานพรให้สำเร็จอย่างรวดเร็วใครอยากขอพรเรื่องความรักการเงินการงาน แนะนำให้มาที่นี่นะคะ เราต้องใช้ธูปห้าดอกเทียนหนึ่งเล่มนะคะ ซึ่งทางเทวาลัยมีให้บริการหยิบได้เลยค่ะ ส่วนพวงมาลัยดาวเรืองน้ำแดงและนมสดเขามีขายอยู่ ยี่สิบ บาทนะคะทำบุญกันไปค่ะ จุดธูปจุดเทียนแล้วท่องคาถาเลยค่ะ แล้วขอพร ขอพรเสร็จแล้วให้รีบมาต่อแถวด้านข้างๆฐานพระพิฆเนศนะคะ จะมีหนูมุสิกะอยู่ เราจะต้องไปกระซิบข้างหูพี่หนูนะคะ เพื่อให้หนูมุสิกะเนี่ยนำพรที่เราขอไปบอกต่อกับพระพิฆเนศค่ะ ตรงนี้แหละจะช่วยให้พรของเรานั้นสำเร็จอย่างรวดเร็ว จากนั้นเราก็สามารถไปไหว้พระราหูเพื่อขอพรเรื่องโชคลาภและความสำเร็จไหว้พระตรีมูรติ แนะนำให้คนโสดมานะคะ แล้วไปไหว้พระวิสัชนูค่ะ ใครที่ทำงานทำธุรกิจขอความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ให้มาไหว้พระวิสัชนูนะคะ สุดท้ายพระแม่อุมามหาเทวีพระศิวะขอพรด้านครอบครัวค่ะคาถาขอพรนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ถ้าใครไม่ได้เดินทางมาก็สามารถขอพรจากที่บ้านได้ มีโอกาสค่อยเดินทางมากราบไหว้ที่พระพิฆเนศห้วยขวางแห่งนี้กันค่ะ